มันชื่อโน้ตไม่ใช่เหรอ
โอ้
เรียกมาเลยบาส
ไอ้นักเอาหัวกับปืนมา
อะไรเอาไปปะ ไอ้ตัวเช็คก็ได้ไปฮะ
เออพี่พี่ชื่ออะไรอ่ะแม็กคนยังไม่ได้ผมเลยของแม็กคนเลย ไม่มีแม็กเล่นเลย
กูไม่มีแม็กเหมือนกันมีอยู่สองแม็กไหนเนี่ย
อันนี้แม็กคนมองวันนี้
อุโมงค์มีปะ
เยอะอุโมงค์เยอะอุโมงค์เยอะ
หรอเห็น
มึงหามึงหา
มีดมีดขึ้นแล้วลูกมีดขึ้นแล้วเริ่มอันตรายแล้ว ไกลกันเลย
ลมมีดแล้ว
ไอ้
ลูกมีดฟันเนี่ย
อาจจะเป็นคาคาตานะลักกี้ก็ได้เรา
พรุ่งนี้เติมร้อยสุดมาคูครับ
มึงต้องคิดในแง่ดีไหม
ยอตาเมนยอ พี่วินตายพี่วินตายพี่วินตาย
โดวิท
เก็บของใครไม่รู้ว่าเนี่ยของไดเดอร์ตรงนี้เยอะเนี่ย
ตรงไหนตรงไหน
เดี๋ยวไอ้เกม
กูก็เก็บมาของไอ้เหี้ยบาสเนี่ยกูเก็บมาเหมือนกัน
เออเออเออของของของเฮียบาสกูเก็บของมึงเยอะเลย
เออไอ้เหี้ยบาสมึงใส่ได้เยอะจังวะกูให้มึงไปแล้วตรงนี้กูเก็บตรงนี้มา
แต่กู
แตก
กูยังไม่ได้ให้
อุโมงค์แตกหนึ่ง
เออนั่นแหละ
กูยังไม่ได้ให้บาสเลยไอ้บาสรวยทั้งนั้นหรอก
บ้านรวยโหบ้านรวยพุ่งมาได้บ้านรวย
ไอ้วินมึงไม่ต้องอ่ะมึงอ่ะ
อุโมงค์แตกสอง
เอ้ยวิทย์
ไก่กาแตก
ดันดัน
มึงให้เด็กเขาไปเลยวินเขายิงได้มึงไม่ทำ
เอ้ยยังข้างหน้าวิทย์มีข้างหน้าวิทย์
เฮ้ยข้างบน เฮ้ยมืดมืดข้างบนข้างบน จุดเอจุดเอ
เออไปไปมาไปมาไปมา
เซตเซต
ไม่เหรอ
เซตไรเดอร์นั่นแหละ
ไม่อยากดัน
เฮ้ยสองสองสามตัว
เยอะว่ะ
อ้าวแต
ผมไม่ยิง
ก
กูว่าอย่าดันเลยว่ะวิทย์มาถอยด้วย
เก็บเก็บไว้ผม
เข้าบีเข้าบีไป
โอ้ยเหี้ยจะตาย
แตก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 
เอาไง
มีเวทตัวหนึ่งอ่ะฮัลโหลระวังใครอ่ะไปของระวังเวท
เฮ้ยมามามา เหี้ยจะตายแต่
แม่เป้
วินระวังแป๊บนึงเฮ้ยดูดูทางข้างล่างไปได้ส่วนมาไอวิน
ไอ้เหี้ย
ถอยมา
เก็บไปเก้าสิบใครระวังเฮ้ยเอ้าเฮ้ยมีมี
เฮ้ย
เนียนเนียนเนียนอยู่ข้างล่าง
Unbelievable!
ใครได้เก็บเซตผมไหม
เซตใครเนี่ย
เซตผมอ่ะอย่ามาบนโต๊ะเลย
อ่ะแล้ววีวีวีเก้าสิบที่ใครวะของไอ้บาสอ่ะ
เห็นไอเอส
ไอ้จ็อกเกอร์เก็บอยู่
กูเต็มเลยเต็มเลยหนู
เออเก็บเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนไอ้บาส